นี้ได้ไหม ดังอีกได้หรือเปล่า
คู่สุดท้ายแล้วนะ
ครับผม
ไว้ค่อยกลับบ้านไปนอนพักเอาแรง
อ่า
เอาเต็มที่ให้กับน้องทั้งสองคนเลย
อ่า
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเจอกันเลยนะครับกับน้องโอมกับน้องฟลุ้คครับ
เชิญครับ
ได้ใช้เวลาด้วยกัน อาจจะเป็นเพียงแค่ช่วงสั้นๆ แค่นั้นฉันก็สุขใจบอกตัวเอง ได้แค่มองเธอตรงนี้ไม่ไกลเกินกว่านั้น อาจจะเผลอพูดคำว่ารักออกมาผ่านทางสายตา กลัวเธอจะรู้ว่า ฉันคิดกับเธอแค่ไหน เธอบอกว่ารักแต่วันหนึ่งมันต้องจบ แบบนั้นฉันไม่พอจะเริ่มต้นมัน หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีต้องซ่อนไว้กดไว้เก็บมันเอาไว้ถ้าพูดไป ถ้าทำเธอเปลี่ยนไปคงเสียใจ ฉันขอเก็บคำว่ารักเธอเอาไว้ บอกตัวเอง ได้แค่มองเธอตรงนี้ไม่ใกล้เกินกว่านั้น อาจจะเผลอพูดคำว่ารักออกมาผ่านทางสายตา กลัวเธอจะรู้ว่า ฉันคิดกับเธออย่างไร เธอบอกว่ารักแต่วันหนึ่งมันต้องจบ แบบนั้นฉันไม่พอจะเริ่มต้นมัน
อ่ะ
หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีต้องซ่อนไว้กดไว้เก็บมันเอาไว้ถ้าพูดไป ถ้าทำเธอเปลี่ยนไปคงเสียใจ ฉันขอเก็บคำว่ารักเธอเอาไว้
ท่อนสุดท้ายแล้วช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีต้องซ่อนไว้เก็บไว้ มัน หยุดตรงนี้แค่คำว่าเพื่อนที่ดีให้เธอมองว่าฉันเป็นเพื่อนที่ดีของเธอ ฉันขอเก็บคำว่ารักเธอเอาไว้
สวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
โอ้โห
เพลงแรกที่เพิ่งจบไปนะครับ
ครับผม
ชื่อเพลงว่าอะไรครับพี่โอม
เก็บครับเก็บ อันนี้ก็
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับพี่โอมมาร้องด้วยกันเป็นครั้งแรก
โอ้
อ๋อเดินออกมาใหม่
เดินออกมาใหม่ครับผม
โอเคครับ
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันนะได้มา featuring น้องฟลุ้คครับผม
ยินดีมากๆครับ
พี่เก็บ
มากๆครับ
อ่า ดีใจฮะดีใจ
ครับ
ถึงจะมาปลายเพลงแต่ก็
<laughs> แต่ว่าค่อยมา
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ได้ครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวจะให้น้องฟลุ้คไป
ครับ
พักผ่อนก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะมีบทเพลงมาอีกประมาณ10กว่าบทเพลงนะครับวันนี้
ครับผม <laughs>
อ๋อยัง
เอาเลยครับผมเอาเลย
อ๋อโอเค พูดแล้วนะเหรอฮะโอ้โหตายแล้ว
เพลงต่อไปไปฟังพี่โอมร้องกันนะครับผมขอเสียงให้กับพี่โอมด้วยครับ
อ๋อ นะครับ เพลงต่อไปผมว่าทุกคนจะร้องตามกันได้นะครับ อ่า ร้องตามพี่ไม้กันหน่อยนะฮะ
ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างด้วยสองเราแค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาที สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน ไม่ดี เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ และเรารู้ดี ว่าต้องทำใจ ว่าไงครับทุกคนนะต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว ขอบคุณครับ โหร้องตามกันได้น่ารักมากๆเลย เหตุการณ์วันนั้น ต่างจากวันนี้ และเรารู้ดี ว่าต้องทำใจ คนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียวต่างคนต่างพูดไม่ออกได้แต่มองตา เท่านั้น รักที่ให้กันเหมือนโดนกันขวางทางไปอย่าเลยอย่ารู้ว่าฉันขาดเธอจะเป็นอย่างไร ให้รู้ไว้ ว่าโลกทั้งใบ จะให้เธอคนเดียว
ขอบคุณครับ
เย้ ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับผม
สำหรับเพลงที่เพิ่งจบไป
ครับผม
ครับก็
เพลง
โลกทั้งใบให้นายคนเดียว
อ่า ครับผมก็เป็นอีกเพลงนะครับที่เรามา featuring กัน2เพลงเลยวันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากสำหรับงานวันนี้นะครับ
ครับผม
VDay Thailand นะฮะ ขอใกล้กันหน่อยนะฮะ
กลัวใช้เวทีไม่คุ้มไง
เดี๋ยวไม่รอบครับเดี๋ยวไม่รอบ ซึ่งโอ้โห
ครับ
จบไปก็เป็นเพลงช้าๆนะครับที่เราสองคนนะฮะในแต่ละบทเพลงไป
ครับผม
แต่วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เตรียมมาแค่2เพลง
ครับ
เรายังมีบทเพลงที่มาร้องคู่กันอีก
ครับผม ซึ่งเพลงต่อไปเนี่ย
ครับผม
เรายังไม่เคยร้องในที่ไหนมาก่อนเลย
ครับ เรียกได้ว่าที่นี่เป็นที่แรกนะครับผม
ครับผม แล้วใครร้องได้เราก็อยากให้ทุกคนช่วยพวกเราร้องกันด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้เราก็อยู่เป็นคู่สุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยส่งเสียงดังให้ทั่วห้างเลยได้ไหมฮะ
ครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราไปฟังอีกหนึ่งบทเพลงกันเลยดีกว่าครับผม
ครับ มา Aoy_tipa VOY OHM and I FLUK.
รู้ความจริงไหม ว่าฉัน แอบรักเธอมานานนานตั้งแต่วันที่เราพบกัน ก็ใฝ่ฝันเรื่อยมา หลับตาลงครั้งใด ก็เห็นภาพเธอล่องไปตื่นขึ้นมาเมื่อใด ก็เพ้อถึงเธอเท่านั้น ไม่ว่าหันไปมองที่ไหนก็เห็นแต่เธอ ขอเพียงแค่ได้ยิน หน้าเธอ ได้พบได้คุยทุกวันขอเพียงแค่ได้ยินเสียงเธอ ก็พอเป็นสุขใจ หลับตาลงครั้งใด ก็เห็นภาพเธอลำไปตื่นขึ้นมาเมื่อใด ก็เพ้อถึงเธอเท่านั้นไม่ว่าหันไปมองทางไหนก็เห็นแต่เธอ มันมีแต่เธอ
ว่าไงฮะ
Only you ไม่อยากจะรู้ ว่าคิดถึงเธอทุกวัน Only you ไม่อยากจะรู้ ว่าฉันเฝ้าคอยแค่กันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญสำหรับฉัน
Yeah.
Only you ก็อยากจะรู้ ว่าคิดถึงเธอทุกวันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญสำหรับฉัน Only only you สำหรับฉัน
วันนี้โจ้งหยิวมานะฮะเฮ้ยถึงโยก
Only you ว่าฉัน รักเธอ ตั้งแต่เราพบกัน หลับตาลงครั้งใด ก็เห็นภาพเธอลงไปตื่นขึ้นมาเมื่อใด ก็เพ้อถึงเธอเท่านั้นไม่ว่าหันไปมองทางไหนก็เห็นแต่เธอ มันมีแต่เธอ
ว่าไงครับพร้อมกันฮะ
Only you ก็อยากจะรู้ ว่าคิดถึงเธอทุกวัน Only you ก็อยากจะรู้ ว่าฉันเฝ้าคอยแค่กันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญ Only you ก็อยากจะรู้ ว่าคิดถึงเธอทุกวัน Only you ก็อยากจะรู้ ว่าฉันเฝ้าคอยแค่กันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญสำหรับฉัน
ว่าคิดถึงเธอทุกวัน
Only you ก็อยากจะรู้ ว่าฉันเฝ้าคอยแค่กันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญ Only you ก็อยากจะรู้ ว่าคิดถึงเธอทุกวัน Only you ก็อยากจะรู้ ว่าฉันเฝ้าคอยแค่กันเธอเท่านั้นเธอเท่านั้น คนเดียวและคนสำคัญสำหรับฉัน Only only you สำหรับฉัน Only only you Only only you
Only you.
ขอบคุณครับ สตอรี่
เยอะมาก
เอาเสียงมาอีกเสียงมาอีกสวัสดีครับสวัสดีน้องฟลุ้คครับสวัสดีโอมด้วยครับ
สวัสดีครับ ผม
เอาเสียงอยู่ไหน
ดังอีกได้ไหมดังอีกได้ไหม
จะกลับบ้านแล้วเอามาให้เต็มที่ โอ้โห นี่ต้อง โอ้โหมากันตั้งแต่เช้าแรงเหลือกันขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่
ครับ
ทุกคนดูแบบ
ทำไมครับ
พลังงานเต็มมากเลยตอนนี้
ใช่แล้วครับวิกเตอร์ครับน้องโอมน้องฟลุ้คครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงาน
ครับ
VDay Thailand ครับ
ครับผมโอ้โหตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นคือแบบว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะมากขนาดนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกโหดีใจครับดีใจที่ได้มาร่วมงานโอ้โห V-Day การกุศลแบบนี้ครับผมใช่ครับ
ครับ
ก็รู้สึกเหมือนพี่โอมนะครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้มาสนับสนุนนักวิจัยไทยด้วยครับที่จะมาค้นคว้าวัคซีนที่จะมาช่วยป้องกันโควิด -19 นะครับผม
ใช่แล้วเมื่อกี้แฟนคลับตะโกนอะไรกันนะ อะไรนะ เอาวิกเตอร์เราหลบให้ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นมาทางนี้มา
คนเยอะแยะคนเยอะแยะ
เอ้ย
ดังกว่านี้ได้ไหมดังกว่านี้ได้ไหม
อ่ะ
ยิ้ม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 
ยิ้มยิ้มเอาละพี่ก็ลุ้นเหมือน
อ่า เราเริ่มก่อนนะ
เฮ้ย
ครับผม
เอาวิกเตอร์เชิญกลับไปที่ตัวเองได้ครับวิกเตอร์
ครับผมโอเคพี่วิกเตอร์ครับ
โอ้ บอกเลยว่าคู่นี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นคู่สุดท้าย
ครับผม
ผม
แต่เสียงกรี๊ดของแฟนคลับนี่คือไม่ลดเลย
ใช่พี่บอย
เดี๋ยวให้ทุกคนมาข้างหน้าอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ
ครับผม
อะไรแค่เดินมาข้างหน้านี่โอ๊ยเลยเหรอ
แถวหน้าโอเคไหมเนี่ยแถวหน้าโอเคนะ
แค่เดินมาข้างหน้านิดนึงโอ๊ยเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองคนเชิญชวนแฟนคลับหน่อยดีกว่าครับให้มาร่วมบริจาคกัน
ผม
พูดก่อนเลยก็ได้ครับ
ก็อยากให้แฟนๆนะครับมาร่วมช่วยกันบริจาคนะครับหนึ่งคน500 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็มาช่วยบริจาคนะครับสนับสนุนนักวิจัยไทยนะครับเพื่อคิดค้นวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันครับ
ครับผมสำหรับ500 บาทนะครับก็เรียกได้ว่า เราร่วมมือร่วมใจกันครับผมแล้วก็วัคซีนเนี่ยเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันแน่นอนแล้วก็มาหากันได้ง่ายๆแน่นอนครับ
ครับ ครับผม
แน่นอนครับอย่างที่ทั้งน้องฟลุ๊กและก็น้องโอมบอกนะครับ
ครับพี่บอย
เราต้องช่วยเหลือกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะวิกเตอร์เนาะ
ใช่ครับคนไทยด้วยกันครับผม
ใช่ครับพี่ปอ
ใช่แล้วนะครับซึ่งวัคซีนตัวนี้นะครับทำโดยคนไทยเพื่อคนไทยให้คนไทยได้เข้าถึงวัคซีนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ครับ ใช่ครับพี่บอยครับ
โอเคนะครับ ก่อนที่จะส่งน้องโอมน้องฟลุ๊กไปพักข้างล่าง
ครับผม
ครับ
มีผลงานให้เหล่าแฟนๆติดตามได้ตอนไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ตอนนี้นะครับก็
ครับ
จะเกิดขึ้นแล้วนะครับกับงานโอมฟลุ๊คเขาดาว
ที่
ครับผม
ที่ไหนยังไง
ตอนนี้เรา
แฟนๆรู้ยัง
รู้หรือยังครับ
รู้หรือยัง ไม่รู้ บางคนไม่รู้เมื่อกี้พี่อ่านหน้าคนบางคนออก
ครับผมก็กำลังเตรียมแผนกันอย่างเร็วที่สุดเลยครับแล้วก็จะ
ใช่ ก็เดี๋ยวถ้าเรารู้รายละเอียดอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบอัปเดตให้ทุกคนได้รู้อีกทีครับผม
เรียนเชิญแฟนๆทุกๆคนนะครับไปร่วมสนุก
ครับ
ด้วยกันนะครับในปลายปี
ไปไหมไปไหม ไป
สวดมนต์ข้ามปีด้วยกันนะครับผม
อะไรนะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
บอกเลยว่าถึงสวดมนต์ข้ามปีแฟนๆก็พร้อมไปสวดกับทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
ครับ
เราพูดนะเดี๋ยวเราก็ต้องสวดกันนะครับผม
ครับ ครับ
เล่นเราเล่นครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
น้องฟลุ้คและน้องโอมมากๆนะครับ
ครับ
ยินดีมากๆครับ
ที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับ
ครับครับ
ครับครับ
ขอบคุณทั้งสองคนมาก
ผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ๆส่งเสียงกรี๊ดอีกหนึ่งครั้งเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เอ้าเร็วดังอีกดังอีก
จะไปแล้วนะ
ถ้าเบาแล้วไม่ลงนะ
อีกทีได้ไหมล่ะอีกทีได้ไหม
โอเค บ๊ายบาย โอ้โห เป็นศิลปินที่แฟนคลับรักจริงๆนะ
ครับผมใช่
ครับ มันหอนเพราะคุณมาเข้าใกล้ผมเนี่ยครับวิกเตอร์
มาอิจฉากัน อยากโดนรักแบบนี้บ้าง
ก็นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามแฟนมีตของน้องๆด้วย
ครับผม
เป็นการเคาน์ดาวน์นะครับอย่างที่น้องโอมบอกเลยนะครับ
ครับ
ใช่แล้วนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมเหล่าแฟนๆยังไม่ยอมให้ทั้งน้องโอมน้องฟลุ้คลงนะครับเราก็ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสิ ครับผม
เต็มที่เลยเพราะว่าทั้งสองคนเป็นคู่สุดท้ายของงานของเราในวันนี้แล้วไปจริงๆแล้วเหรอ
ครับผม
ขอบคุณมากครับฟลุ้คครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับโอมครับ ชอบไหมครับงานแบบนี้ วันนี้นะครับรู้สึกโอ้โหดีใจมาก
พี่บอย
ใช่ เห็นแฟนคลับหลายๆท่านนะครับคือ มันนั่งรอตั้งแต่6 โมง
อ๋อสุดโมง
ใช่แล้วคือมานั่งรอตรงนี้